โอเค สวัสดีครับ มาอยู่กับ Minecraft คือเมื่อกี้ผมอัดคลิปไปรอบหนึ่งแล้ว แล้วคือมัน มันกระตุกมาก ผมก็เลยลบ ลบคลิปอันนั้นไปแล้ว ก็ไม่ได้ทำอะไร ก็คือออกมาจากบ้านแล้วก็มาขุดหินเข้าไปในนี้เท่านั้นเอง นะฮะ คือ episode นี้เนี่ย เราจะมาตกแต่งที่อยู่อาศัยของเรา ก็คือที่นี่แหละ เราจะมาตกแต่งสิ่งนี้ จริงๆมันคือโกดังเก็บของของผมนะ <laughs> มันเป็นโกดังเก็บของที่จะต้องเก็บของได้เยอะมากๆแน่นอน อืม ขุดหินไปเรื่อยๆ พร้อมกับการกระตุก กระตุก แล้วกระตุกอีก อืมฮึอืมฮึโอเค เดี๋ยวตรงนี้ เอ้ย เดี๋ยวผมปรับเป็นอย่างนี้ อ่าฮะ ไม้เราเยอะไม่ต้องห่วง เรามีไม้ที่เยอะมากๆ โอเค แล้วก็เดี๋ยวนะ จะว่าไปแล้วนี่ผมไม่ค่อยปักท็อตตามบ้านผมเลยเนี่ย อ๋อ ลืมไปผมทำไอเนี้ย เบอร์ เยอะไปไหนเนี่ย เยอะไปไหน เยอะไปไหน เดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยว ช่วยด้วย ช่วยกูด้วย creeper สามตัวชิเต้ เดี๋ยว วัวช่วยด้วย โอ้โห ทำไมมันเยอะขนาดนั้นนะ อะไรกันครับเนี่ย มีงานเฉลิมฉลองกันเหรอฮะ ฮะ ฮะ มีงานเฉลิมฉลองกันเหรอ เฉลิมเหรอ เฉลิมฉลองเหรอ ฮะ ฮะ เฉลิมฉลองเหรอ โอ้ย เดี๋ยวบ้านแม่งบึ้มแน่เลยวะ เอามาไกลๆบ้านหน่อย อืม มา นี่แหละสนามต่อสู้ของเรา มา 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 ย่า เก็บหนึ่ง เก็บหนึ่ง เดี๋ยวก่อน ปรับช้างก่อน ให้มันลดแบบ นี่ช้างลดจนไม่เหลือช้างแล้วนะ อืม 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 มันคือสนามต่อสู้ของเราใช่ไหมเพื่อน มันคือสนามต่อสู้ของเราใช่ไหมเพื่อน เออ นั่นแหละมันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ เอ้ย เอ้ย ไม่โดน โอ้โห skill skill ปาดนี่อย่างกากครับ <laughs> เอาหมดเฉย ก็สวยดี เพื่อความรุ่งโรจน์ของเรา เราต้องนอนครับ อ่ะ หลังจากที่เรานอนเสร็จแล้วอะไรๆก็ดีขึ้นเยอะ ฮะ เห็นสิ่งมีชีวิตนั่นไหม มันหมุนกันแบบอะไรขนาดนั้นล่ะ มา พุจ้า เฮ้ย เนี่ย เราไปดิจิตอล เราไปดิจิตอล ฟันแบบดิจิตอล อุ้ย ไม่ดิจิตอลแล้ว ฮึบ มา อืม ทีเดียวเท่านั้นแหละ อ่ะ เกือบไป เกือบไป สวรรค์แล้วเมื่อกี้นี้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ผมจะทำ แจ็คโอแลนเทิร์นไม่ใช่หรอ ผมต้องใช้กรรไกรอะไรอย่างเงี้ยนะ และกรรไกรไปไหนวะ อืม กรรไกรผมหายอ่ะ ช่างมันเถอะ ครับใหม่ก็ได้ อืม Jack-o'-lantern Jack-o'-lantern อันนี้ก็ใช้ jack-o'-lantern มา ตกแต่งเช่นเดียวกัน อันนี้ก็จะเป็น jack-o'-lantern มาตกแต่งแบบนี้ อืม เยี่ยมไปเลย ขอขุดพื้นก่อนนะ ขุดตรงนี้ไปด้วยเลยแล้วกัน โอเค เออเออ ว้าย ตอนนี้นี่ ผมตื่นเช้ามากเลยนะวันนี้ ผมตื่นมาวันนี้ สิบโมง เช้าไหม เช้าตรงไหน เช้าตรงไหนวะ สิบโมง สิบโมงบ้านเรียกเช้าเหรอ เช้านะ ปกติผมตื่นเที่ยง <laughs> เอาเป็นว่ามันเช้าสำหรับผมแล้วกัน โอเค เอ่อ ไม้หมด มาไม้เพิ่มก่อน นะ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  ไม้อยู่ไหนวะ นี่ไง เดี๋ยวผมขอให้อาหารวัวแป๊บนึง วัวมันน่าจะหิว หิวแล้วแหละ หย่อ โอเค เดี๋ยวค่อยมาเก็บแล้วกันนะ พืชผัก อืม หาวบ่อยอย่างเลย ทำไมผมหาวบ่อยอย่างเงี้ย เอ่อ เดี๋ยวตรงด้านบนนี้ แต่งไงดีข้างบน ข้างบนก็น่าจะแต่งแบบ สไตล์เดียวกันแหละ อือฮึ เอ้าที่ขุดพังเฉย อืม มันเลขผมใกล้จะหมดแล้วนะ เอ่อ เหล็กใกล้จะหมดแล้ว ทำยังไงดี ต้องไปลงเหมืองกันอีกรอบ ใช่หรือไม่ ตอนนี้เหมือนยังไม่สร้างอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย เดี๋ยวต้องสร้างอะไรบ้างแล้วผมอะ ให้มันแบบ มีความเป็นชิ้นเป็นอันกันบ้าง อ่า อืม ส่วนกำแพงฝั่งนี้คงไม่ต้องขุดหรอกมั้ง หรือขุด อืม น่าจะต้องขุดนะ อันนี้ไม่ต้องขุดปะข้างบน ว้าย หายไปแล้ว <laughs> วันนี้คือจะตกแต่งไอ้สิ่งนี้ให้เสร็จนะฮะ แล้วก็ ก็นั่นแหละ ก็ตกแต่งไปเรื่อยๆ อืม แล้วก็ อืม ต้องขุดนะนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จากนั้นก็ ตรงนี้ใส่เข้าไปหน่อย แล้วก็ขุดข้างบนอีก ถือว่าเยอะมากเลยนะ การขุดรอบนี้ เยอะแล้วแหละ ยังไม่ได้ทำมา จะไม่ได้ทำทำ ยังไม่ได้ทันทำอะไรเลย นี่คือสาเหตุหนึ่งที่ผมอยากได้ที่ขุดเพชร แล้วก็ มา enchant นะฮะ <laughs> แล้วเราก็เจอ เอ็น พี ซี แล้ว ผมว่าผมต้อง ทำอะไรสักอย่างแล้วแหละ <laughs> ผมรู้สึกตอนนี้มันไม่มีของได้มาเลย ผมต้องทำยังไงดี ผมต้องไปขุดเหมืองสินะ อืม หนทางหาเพชรยังอีกยาวไกล ยิ่งนัก หมดอีกแล้วเหรอ โอเค ตรงนี้ก็คงจะ ไม่ต้องทำอะไรหรอกมั้ง ขอโต๊ะคราฟอันนึง คราฟบันไดมาเพิ่ม แล้วก็ ทำแบบนี้ เป็นไง ก็แปลกๆดี ผมว่ามันแปลกนะจริงๆ <laughs> เออ แล้วก็ช่างมันเถอะ แล้วก็ตรงนี้ ผมว่าตรงนี้เนี่ย มันน่าจะทำห้องต่อไม่ได้อีก จริงๆนะ แป๊บนึงนะ อืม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  อืม เข้ามาปั๊บ ออกมาปุ๊บ โอเค น่าจะประมาณนี้ อือหือ อันนี้ขุด ไปจะเจออะไรนะ ลืม เจอหินเหรอ ถ้างั้นก็เป็นอย่างนี้ไปแล้วครับ แล้วก็ แป๊บนึงนะ เอ่อ เอ่อ ต้องใช้หินเรียบ สองอันมีใครมีไหม ผมมีไหมหินเรียบ ผมมีหินเรียบหนึ่งอัน ต้องใช้หินเรียบอีกหนึ่งอัน โอเค ผมมีหินเรียบสองอันละ โอ้ มืดไวจริงๆเลย ผมต้องใช้ เหล็ก อีกครั้ง ใช้เหล็กอีกแล้ว เอ่อ ทำเป็นอันนี้แล้วก็ทำอันนี้ เพื่อตกแต่งความสุข ซอมบี้วิลเลจเจอร์อย่างนั้นเหรอ แต่ไม่ต้องห่วง เราไม่มีทั้งยาปรุง แล้วก็ไม่มีอะไรเลย ฮะ ฉันไม่มีอะไรเลยสักอย่างเดียวนะนะ เอาไป ไป เอาไป เอาไป ตรงนี้ในอนาคตมันอาจจะเป็น อะไรสักอย่างสำหรับเรา นะฮะ <laughs> จริงๆผมกะทำมันเป็นที่ปรุงยานั่นแหละ อือฮึ ตื้อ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  ก็ขุดออกไปค่อนข้างเยอะอยู่นะ เป็นห้องปรุงยาเลย ว้าว ไม้ก็จะหมดแล้ว กดทะลุไปเลยดีไหม อือฮึ ก็ประมาณนี้ เป็นห้องสำหรับปรุงยานะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะตกแต่ง ให้มันเป็นแบบ อืม นี่ เราก็ติดกระจกไว้ก็ได้ โอ้ พังอีกแล้วเหรอ พังได้อย่างรวดเร็วจริงๆเลย อ่า งั้นเดี๋ยวเรามาต่อกันในคลิปหน้าดีกว่านะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ